Powerful Mind by Nikki Blue Angel สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับสโลแกนดังที่ทุกคนเคยได้ยินกันครั้งแล้วครั้งเล่า Just do it เพียงแค่ลงมือทำ ทุกคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ อ่านหนังสือไปก็หลายเล่ม เข้าอบรมสัมมนาก็หลายแห่ง เรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆมากมาย แต่ไม่เคยลงมือทำสักที ชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่เพียงแค่ลงมือทำชีวิตอาจเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้พูดถึงแนวคิดและเทคนิคทางจิตวิทยาที่บอกคุณว่าทำอย่างไรจึงจะลงมือทำเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องประสบกับชะตากรรมแบบนั้น หลายท่านอาจเคยได้ยินว่า คนเราต้องมีพลังความมุ่งมั่น ความตั้งใจ หรือแรงจูงใจ เพื่อลงมือทำบางอย่าง แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นแทบไม่มีผลต่อการตัดสินใจลงมือทำเลย นั่นเป็นเพราะเมื่อได้ยินคำว่าลงมือทำ ก็จะมีคำว่าพลังแห่งความมุ่งมั่นและแรงจูงใจผุดขึ้นมาในหัวด้วย เคยคิดไหมคะ ว่าคุณไม่ยอมลงมือทำสักที เพราะคิดว่าเรามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจไม่มากพอ ในหัวของคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขส่วนใหญ่ พวกเขาไม่มีแนวความคิดแบบนั้นเลย การจุดประกายให้เกิดความตั้งใจ มีแรงจูงใจที่จะลงมือทำ ให้ผลลัพธ์ชั่วคราวเท่านั้น เพราะมันเป็นแรงกระตุ้นจากภายนอก แต่ถ้าหากไม่ใช่ความตั้งใจ แรงจูงใจ แล้วต้องมีอะไร คำที่คนสำเร็จมีกลับเป็นคำว่า ความหลงไหล เพราะความหลงไหลหรือ passion เป็นแรงกระตุ้นที่เกิดขึ้นจากภายในตัวของทุกคน และทำอย่างไรจึงจะทำมากขึ้น โดยไม่ฝืนใจ ด้วยพลังที่ไม่มอดดับ การลงมือทำทันทีนั่นเองนะคะ ในทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ โดยไม่ต้องกังวลถึงผลลัพธ์ว่าสมบูรณ์แบบหรือไม่ เมื่อกระทำบ่อยขึ้น สมองของเราจะหาวิธีเรียนรู้จากสิ่งที่เราได้ทำลงไป โดยอัตโนมัติ และพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นลำดับ เมื่อได้ลงมือทำแล้ว คุณจะดึงโอกาสต่างๆเข้ามาหาตัวได้ง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นให้ระลึกเสมอว่า ไม่ควรมีข้อแม้ต่างๆกับตัวเอง การลงมือทำจึงเป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดในการสานฝันหรือทำเป้าหมายให้สำเร็จเร็วขึ้น วันนี้คุณได้เริ่มลงมือทำหรือยังคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป Have a powerful mind สวัสดีค่ะ